สวัสดีครับป้อม Channel ครับวันนี้เรามาสูบน้ำนะครับ จะพามาดูท่อสูบน้ำพญานาค 8 นิ้วนะครับ นี่ครับต่อจาก รถไถนาเดินตาม RT 110 11 แรงม้านะครับ เร่งเครื่องก็นิดหน่อยนะครับประมาณ 30% ฟังเสียงเครื่องนะครับ อันนี้เป็นท่อพญานาค 8 นิ้วนะครับ8คูณ18 ฟุตนะครับ หรือประมาณ 6 เมตรนะครับระดับน้ำก็ 2 เมตร จนถึงปากท่อนะครับ ตอนน้ำแห้งก็3เมตร50น้ำก็ออกแรงเท่าเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราเร่งแบบ เรื่อยๆนะครับ นี่ครับน้ำไหลแรงมากนะครับน้ำพุ่งไปประมาณ 6 เมตรเลยนะครับ จากฝั่งไปถึงตรงกลางนะครับ